คือสาเหตุที่เพิ่นหย่าห่างกันมันเป็นสาเหตุมาแนวใดเนาะ
เถื่อได้ เพิ่นแปะ เพิ่นติดสาวเพิ่นได้เมียใหม่
อ๋อเพิ่นติดผู้สาวเนาะ
เออ
ก็อยู่ใน
โดยสบายดีสบายดีกะกล่าวสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel เนาะมื้อนี้น้องพลอยสิพาพ่อแม่พี่น้องพาสุขุสุคนมาหาเอื้อยผู้หนึ่งเนาะคือน้องพลอยก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อหรอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเอื้อยเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่อแนวใดจังใดเนาะก็เฮาก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นก็สิได้เข้าไปสอบถามเอื้อยเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นชื่อหยังจังใดแนวใดเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาก็ยังบ่ฮู้ชื่อเอื้อยเพิ่นเนาะก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นสิได้เข้าไปสอบถามเอื้อยเพิ่นเนาะก็คือเพิ่นก็คือสิเปิดใจเนาะพี่น้องเนาะหาคนมาดูแลเนาะแต่เฮาก็ยังบ่เคยมาก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเนาะสิได้ไปถามชื่อเสียงเรียงนามเอื้อยเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่อแนวใดจังใดเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปติดตามเฮาชมไปเบิ่งนํกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อ้าวสบายดีเอ้ยสบายด
สบายดี
โดยสี บายด
สบายดี
ี โดย
เป็นได้เอ้ยมาหน้าผู้เดียวว่ามานี่
มานาผู้เดียวแล้วมาเลี้ยงงัว
โดยกสิเฮาก็ยังบ่เคยมากสิได้ขอสอบถามชื่อเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
โดยชื่อหยังเด้
ซื้อหยังได้เอ่ย
ซื้อน้อย
ชื่อน้อยอายุจักปี
เอ้ยน้อย
สี่สิบเจ็ดปี
47ปีเนาะ
สี่สิบเจ็ดปีเนาะพี่น้องแล้วเอ้ยเมื่อนี้เอ้ยมาเลี้ยงงัวน่ะงัวจักโตเหมือน
งัวสองโตว
มาเลี้ยงผู้เดียวเนาะ
แม่น
แล้วก็เอ้ยเป็นมาไปได้เอ้ยอยู่กับไผเดียวนี่
อยู่กับลูก
คือมือนี่ กับลูกลูกเอ้ยจักคน
ลูกไอ้สองคนผู้หนึ่งน่ะไปทำงานผู้อยู่สวนทุเรียนภาคใต้ผู้
ลูกสองคนนี่ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายบ่
อยู่กับลูกสาวหล่า แม่น
ผู้ชายทับหญิงทับชายเนาะเอ้ย
เออ
อันนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วผู้ชายนะ
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
อ๋อเพิ่นอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วผู้ผู้สาวเด้
สิบสามปี
สิบสามปีเนาะ
เออกำลังเรียนอยู่มสาม
โดย
แต่เอ้ยก็บ่ได้มีผัวเดี๋ยวนี้นะ
บ่
โสดเนาะพี่น้อง
โสดแล้วตอนนี้นะ
คือยาห่างแล้วมั้
อ่า
ย่ากันมาโลนบ่กับเป็น
ห้าปีแล้วยาย
อ่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ย่ากันมาหาปีแล้ว
โอ้ก็ โดนนานพอสมควรเนาะ
แต่เอ้ยก็ยังบ่ได้มีไผมาลมมานั่นเลย
บ่
บ่มีเนาะ
ยังมีไผลมเนาะพี่น้องแต่เอ้ยก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์มาหยังว่าซะ
ลิ้น
เห็นก็ยังบ่มีคนลมเนาะ
เออบ่ได้เอื้อก็บ่เคยทักหาผู้ใดจักเทื่อได้
ก็คือสาเหตุที่เพิ่นหย่าห่างกันมันเป็น
โดย
เพิ่นแปะ
สาเหตุมาแนวใดเนาะ
เพิ่นติดสาวเพิ่นได้เมียใหม่
อ๋อเพิ่นติดผู้สาวเนาะ
เออ
ก็อยู่ในบ้านเนี่ยว่าติดสาวนะเอ้ย
อยู่ในบ้านนี่แหละ
ผู้สาวในบ้านนี่บ่
โดย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอากันอยู่กับอันคนเพิ่นเนี้ยเนาะเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ได้เอาผัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ ยังแหละเอื้อกำลังหาอยู่นี่
แต่เอ้ยก็สิเปิดใจอยู่บ่เอ้ย
ก็เปิดใจอยู่เนาะ
ได้เปิดใจอยู่ตอนนี้นะ
เปิดใจอยู่เนาะก็
ได้ยินเด้อน้องๆเด้อเอ้ยเฮา47ปีเนาะเอ้ยเนาะ
เออ
ก็เปิดใจหาหนุ่มๆมาคุยนำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
โดย
นหาคู่หาครีม
โดย
เอ้ยอันอยากได้อันผู้ว่านะแต่อายุเท่าไหร่เอ้ยหาซำได
หกสิบปีลงมา
หกสิบปีลงมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หกสิบปีลงมา
ผู้มีเงินมีคำนะ
ก็แบบคือผู้ที่เบิ่งแยงเราได้เนาะ
เออ ผู้ดูแลเขาได้นั่นแหละ
โดย
ผู้กุ้มครอบกุ้มครัวนั่นแหละ
โดยเพิ่นก็อยากได้คนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะพี่น้องเนาะก็ดูแลขึ้นได้ดูแลครอบครัวเราได้เห็นไหมเนาะ
โดย
อืม
สมมติว่านมใหญ่ใจดีอยากเอาไปอยู่น้ำได้เอื้อยเอื้อยสิไปบ่
ไปค่ะเพิ่นกุ้ม
เอาเงินกุ้งก็ไปเนาะ
อืม
ทำไปแล้วลูกเอื้อยสิอยู่กับไผซะ
เนี่ยกับเพิ่นพักเงินมาเลี้ยงให้อยู่กับป้า
เพิ่นก็ใหญ่เติบแล้วเนาะลูกเจ้าก็เนาะ
เออ
เพิ่นก็คันสิไปนำก็คือสิบ่ได้เนาะเพราะเพิ่นก็เรียนเนาะ
อืม
ลูกเพิ่นก็ใหญ่เพิ่นก็บ่เป็นห่วงเนาะพี่น้อง
โดย คันคือคันเป็นอายุรุ่นน้องอายุน้อยกว่านี้รับอายุได้ส่ำใด
รุ่นน้องเลยครับ ได้แต่สี่สิบขึ้นเมื่อหนาวแล้ว
สี่สิบเนาะ
เพิ่นรับแต่หกสิบหาสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้รับได้
เออ
ก็รับได้แต่ส่ำนั้นเนาะ
ซ้ำนี่ ก็รุ่นน้องเพิ่นกับเพิ่นก็สี่สิบเจ็ดเพิ่นก็รับได้แต่สี่สิบก็ลดลงมาเจ็ดปีเนาะอันรุ่นน้องเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็พอดีพี่น้อง
คืออยู่นี่ก็บ่ได้มีผู้สร้างผู้สาช่วยก็ไผเป็นฝ่ายหาเงินเนาะ
กับแม่นี่แหละหาเอง
อ๋อหาเอง
แต่น้ำมือก็เจ้าไปเฮ็ดหยังเอ่ย
ขายบัว
อ๋อ มีบัวขาย
อืม
บัวอันเจ้าปลูกอย่างนี้สุดหน้าเจ้าบ่
ซื้อเอาน้องเขาประจำ
อ๋อ ก็คือออกมาหน้านี่ก็ออกมาคุมื้อบ่
ออกมาคู่มือแล้วเลี้ยงงัวมาตะไคร้บัวแล้วก็มาหน้า
อ๋อ มาเลี้ยงงัวเนาะ
เลี้ยงงัวอิ่มแล้วก็เมื่อคือเป็ดคือไก่คือหมูอยู่เฮือนพอแล้วไรแบ่ไรยังเขาคอกแล้วเนาะ
อ๋อ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำเนาะ
อืมเลี้ยงหมูเลี้ยงแบ่เลี้ยงไก่ครบแล้ว
โดย
สมมติว่ามักว่านะพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเอ้ย
ได้
ในเบิดทุกประเทศเนาะเอ้ย
ได้หมดทุกประเทศ
ขอแค่มีความเข้าใจเนาะ
คะแนนว่าล่มเข้าใจกันคุยนั่นเนาะ
แม่นเออคันคุยเข้าใจกันนะมักทุกประเทศ
โดย
ขอแค่มีความเข้าใจกันเนาะ
แม่นเขาพี่
อยู่นำกันแลมีความเข้าใจกันอยู่นำกันได้เนาะก็คือรับได้เบิดเนาะ
อืม
แต่วันนี้นะเอ้ยการโทรศัพท์ได้เอามาอยู่บ่วันนี้นะ
บ่บ่ได้ถือยันฝนตกหำ
อ่ากูว่าก็สิตามหาเบอร์อีกแล้วว่ะ
เออ เบอร์กับเจ้าก็หับไปก่อนมันน่ะก็บอกมาเอาเออ
ก็จะห้ามให้เขาว่าโลกตามดังเนาะ
เออ
อย่าติดใจสนใจกะ
เออมันนั่นสิมาเอาให้ว่าเลย
ติดต่อช่องช่องเขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่องสวัสดิ์กันก็ได้เป็นยังโมมีเบอร์เพิ่นมาเรียกงัวพี่น้องเอ้ย
โดย ช่องน้องพลอยก็ได้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ถือโทรศัพท์มานำเนาะ
โดย
มื้อนี้ไปขายบัวมาได้เรียบร้อยเดี๋ยวเรียกงัวติเอ้ย
โดย
เมื่อจากโมงได้นี่เนาะ
หาโมงพอแล้ว
หาโมง
ก็ค่ำพู้นแหล้วเนาะเมื่อเนาะ
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็ลูกก็ไปเฮียนเนาะเพิ่นไปเฮียนมัน
บ่เพิ่นพักวันครูแล้วมั้ย
อ๋อมื้อนี้เพิ่นพักก็เพิ่นอยู่เฮือนบ่
อยู่เรือน
ก็อยู่เฮือนนี่ก็อยู่กันสองคนบ่
อยู่สองคนไม่ลูกนั่นแหละ
อ๋อก็อยู่กันสองคนเนาะ
เจ้าได้เห็ดนาอยู่บ่เอ่ย
เขาบ่ได้เฮ็ดหน้าหน้าคนให้เขาเฮ็ด
อ๋อก็มีนาเนาะ
เจ้าก็บ่มีคนพาเห็ดเนาะ
บ่มีคนไผนาเฮ็ดนา
เลย
ขาดผู้ชายบ่มีผู้ไผนาเฮ็ดนาเลยนะ
ก็อยู่กันสอง โดย
ก็แม่นข้อมือนี่แหละเนาะมันบ่มีผู้ชายก็บ่มีคนเฮ็ดพาเห็ดเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ก็
โดย
บ่มีคนไถนาเนาะก็คือเพิ่นเฮ็ดนานี่เพิ่นก็ให้ข้าวอยู่บ่
ให้เพิ่นให้ปีละซาว
อ๋อปีละซาวนี่ก็คุ้มกุ้มกินอยู่บ่
สอบ ก็กุ้มซื้อ
ก็มีซื้อนำเนาะ
อืม
ก็บาทขายบาทหยังก็สิมีเนาะเพราะว่าเราหาเงินบ่ทันเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็หาคนเดียวเนาะบ่ได้มีคนผู้มาหาซอยเนาะเอื้อย
โดย
เพราะว่าเราก็บ่ได้มีคนหาซอยก็หาไปเดียวมันก็สิมีบ่ทันหาบ่ทันนำเนาะ
โดย
คือเอื้อยเพิ่นก็หน้ายังหนุ่มอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอายุก็47ปีแล้วเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ยังหุ่นดีอยู่เพิ่นก็ยังอยู่47ปีกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็60ปีเพิ่นก็ล้มน้ำได้พี่น้องเอ้ยว่าพังไทยเพิ่นก็ว่าสาวอยากได้เพิ่นก็อยู่นำเพิ่นก็อยู่อยู่เพิ่นน่ะก็อยู่อยู่คะแนนกุ้มห่มกันได้พี่น้องเอ้ย
คือคันเป็นพ่อห้ามพ่อหยังก็รับได้บ่
รับได้
ก็ขอแค่ฮักเฮากับฮักลูกเฮาเนาะ
โดย
คันฮักเฮาก็ต้องฮักลูกเฮานำ
โดย
ก็รับได้เนาะพ่อห้างก็เนาะก็บ่ติบ่หยังเพิ่นเนาะก็แนมเพิ่นฮักเฮาฮักลูกเฮาเนาะ
อันเฮือนเรื่อยกับอันนั่นอยู่ว่าเฮือนเรื่อยกับมีไฟผ้าใส่อยู่ว่าเอ้ย
มี
มีใดมีหยังมีเบิดครบเบิดเนาะ
มี
ก็คือก็มี
เอื้อยน่ะบ่มีแต่ปัวกับเงินนั่นใช้นี่แหละ
ก็บ่มีแตะปัวกับเงินเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
อืม
โดยก็ยังขาดครูมาเคียงเนาะ
แม่น
มาเคียงข้างมาหามาสั่งมาสาใส่กันเนาะ
เลย
ก็เพื่อครัวเพิ่นก็ก็มีเบิดแล้วเนาะก็ยังขาดแต่สองแนวเนาะพี่น้องเนาะก็ก็คันสิเปิดใจรับก็ต้องรับคนที่เบิ่งแยงเฮาได้เนาะ
โดย
เบิ่งแยงเฮาได้เบิ่งแยงครอบครัวเฮาได้คันเฮาสิรับก็เพราะว่าคันคืออายุแก่กว่าหันนี่ก็สิมาให้เฮาค้ำมาหามาให้เฮาเบิ่งแยงนี่ก็ซื้อสิบ่ได้เนาะก็ต้องเบิ่งแยงเฮาให้ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายกว่าเนาะ
เบิ่งแย่งกันไปหั้นแหละน้องพลอยจังเถื่อเฮาฮักฮักกันก็อยู่น้ำใจนี่กะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็เบิ่งแย่งกันเองเพิ่นก็เบิ่งแย่งเขาเราก็ต้องมักเพิ่นนำเพิ่นก็ต้องมักเรานำสองข้ามสองฝ่ายมักกันแล้วจะอยู่นำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
เอาแม่นว่าจะให้ฝ่ายซ้ายมักเพิ่นคนเดียวก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยต้องมักนำกันทั้งสอง
เพราะว่าอยู่นำกันก็ต้องมีความรักมีความเข้าใจกันเนาะ
ต้องเข้าใจกัน เพราะว่า
คันผู้ใดมักก็ติดต่อมาทางน้องพลอยได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเนาะเฮาก็สิบ่ยังบ่ได้มีทางช่องทางติดต่อเนาะ
อันนี้เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เอาโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าคันผู้ใดมักก็สามารถติดต่อมาทางเฮาได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้เป็นสะพานหักให้เองเนาะ
โดย
ก็อายุก็คือ60ลงมาหา40เนาะ
โดย
40ก็คือ40ขึ้นไปก็40หา60เนาะเพิ่นรับได้อายุที่เพิ่นรับได้เนาะ
เอื้อยก็ได้ปลูกผักปลูกหยังไงบ่
ปลูก
ปลูกพอได้กินบ่เอื้อย
ปลูกจนขายพอแล้ว
ไปขายนำเนาะเอื้อยเพิ่นก็มันเนาะบ่มันก็จักไปสิหาติเอื้อย
มันบ่มีผู้หาให้มัน
มันเฮ็ดเอง
เพราะว่าเฮากับหาเงินเองก็ต้องลุมันเนาะเพราะว่าบ่มีคนหาซอยเนาะ
เอื้อยก็ออกมาไปขายบัวแล้วเอื้อยก็ออกมาเลี้ยงงัวสิกับมื้ออยู่บ่
แม่
บ่ได้เกี่ยวหญ้าให้บ่เอื้อย
ผู้มือเลยเนาะ
เกี่ยวแล้วหลังมือก็เกี่ยวแล้วสองสามเป้าพอแล้ว
อืม
อ๋อก็เฮ็ดคนเดียวเบิดเลยบ่
ไอ้คนเดียวนี่แหละ
โดยเพราะว่าบางมื้อลูกเพิ่นก็ไปเรียนเนาะคือมื้อใดเพิ่นบ่ได้ไปเรียนเพิ่นก็ออกมาซอยอยู่บ่
เพิ่นก็ซักเครื่องอยู่เพื่อนพู้นแหล้วบ่ได้มาซอยบ่ให้เพิ่นออกมาซอยเนาะ
อ๋อเพิ่นก็ซักเครื่องเบิ่งเรือนเบิ่งซ่านอยู่เรือนถ่าเนาะ
อืมนึ่งข้าวเป่าไผ่ถาแม่อยู่เพื่อนพู้นแหล้ว
โดย ก็คืออายุ
โอเค
สิบสามปีเนาะลูกเพิ่นอายุสิบสามปีเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือเอื้อยก็เฮาก็คือสิบ่ได้รบกวนเพิ่นโดนนานเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือสิมีทางไปก็เนาะก็สิไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้รบกวนเด้อเพิ่นโดนเนาะก็สิได้จากลาเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สำหรับผู้ใดที่มักฮักเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อมาทางเฮาได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์มาเนาะเฮาก็สิได้ติดต่อให้เองเนาะว่ามีผู้บ่าวมามักมาฮักเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ล่ำลาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะก็ขอให้เอื้อยเพิ่นพ่อคนจริงใจเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก่อนเฮาสิจากลาเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นนิดๆหน่อยๆเนาะพอได้ไว้เติมบัตรคุยกับผู้บ่าวเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดย โดย
ขอบใจเด้อ
โดยสบายดี โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็ได้สอบถามเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเพิ่นขออายุก็คือคันสิเป็นอายุน้อยกว่าก็คือขอ40ขึ้นหา60เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ ก็คือ 40 ขึ้นไป 40 หา 60 เนาะเพิ่นรับได้เนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยน้องพลอยก็ได้สอบถามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสาเหตุที่เลิกลาหย่าห่างก็สิเป็นนำเพิ่นไปมีสาวใหม่เนาะพี่พี่น้องเนาะก็เลยได้หย่าห่างกันเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือเอื้อยเพิ่นก็เป็นแม่ห้างเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะมีลูกสองเนาะผู้หญิงกับผู้ชายเนาะก็สำหรับผู้ใดที่มักฮักเอื้อยเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางน้องพลอยได้เนาะเพิ่นพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิได้เป็นสะพานหักให้พ่อแม่พี่น้องเองเนาะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นวันนี้เพิ่นก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้เฟซให้เนาะก็คือสำหรับผู้ใดที่มาก็ติดต่อมาทางน้องพลอยได้เนาะก็ขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามรับชมช่องน้องพลอย Channel ในเด้อไปพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปพี่น้องเนาะโดยบ่ผิดพลาดประการใดน้องพลอยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไปพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี